สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องตอนนี้บ่าวสีก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง แต่บ่าวสีมาฮอดเฮือนแต่แม่บ่อยู่เฮือนเนาะ <laughs> สงสัยเพิ่นสิอยู่นาพุ่นแหละเดี๋ยวบ่าวสีก็สิออกไปนาพุ่นเนาะ สิออกไปนาบ่ได้ก็สิออกไปเบิ่งแตงโมออกเบิ่งไก่เบิ่งกาแหละเนาะคิดฮอด <laughs> คิดฮอดไก่คิดฮอดกาพี่น้อง เดี๋ยวก็สิออกไปนาพุ่นแหละได้มาฮอดนาเลยเนาะตอนนี้ก็
ฮอดบ้านแล้ว
ฮอดนาฮอดบ้านเลย
นาแม่แล้ว
ออกมาฮอดนาเลยตอนนี้แม่ก็กำลังสิ
เก่งไหม
แกงหน่อไม้ให้สุกินพี่น้อง <laughs> มาฮอดก็ต้อนรับด้วยแกงหน่อไม้อาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละ หน่อไม้ในกอบ่แม่
น้ำโกหาเองหาโกเอง
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ตอนนี้ก็แม่กำลังสิแกงหน่อไม้จ้ะพี่น้อง
สบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ตอนจีเพิ่นก็มาฮอดหน้าเนาะเก่งหน่อไม้สู่ลูกกิน
หากก็มาฮอดนาก็แกงหน่อไม้ให้สุกินก็ต
หาไว้ถ่าลูก
กำลังสิทับ เมื่อกี้เพิ่นว่าเจ้เพิ่นว่าสิมานำตอนน่ะแล้วบัดว่าคาเวียกเพิ่นว่าขึ้นเฮือนมาแป๊บเพิ่น ใส่เวียกเฮือนมาแป๊บ
ว่าสิแกงหน่อไม้เคยเจ้เพิ่นด่าเพิ่นกินแล้วบ่มาจ้ำโอ้ย
<laughs> เจ้เพิ่นก็ คาเวียกเพิ่นว่า
ว่าสิแกงหน่อไม้ใหม่สู่เจ้เพิ่นกินว่ะ บ่มาจ้ำ
แล้วก็ แกงกินตอนเที่ยงๆเว้นๆมื้อนี้โอ้ย
ใส่เห็ดนางฟ้า
มันฮ้อน ใส่กระเพชรนางฟ้า เข้ากันปานหยังบัดนี้สิมีเห็ดนางฟ้าแล้วก็
ต้นแล้วเอ้ย ยอดใบมาดอกมะเงอะ
ยอด หมักเอื้อ ดอกเอื้อเนาะก็สิบ่งามไปแหละมันเฒ่าแล้ว
เห็ดไว้หัวหน้าวะ
เห็ดยำเด้
หน่อไม้นี่ก็หน่อไม้ก็หากระต้มแล้วยาหม้อง แต่รอท่าแต่ตอนแกงเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิตำยานางจ้ะพี่น้อง
แกงไหม้ได้หรอ
แกงหน่อไม้ตอนนี้ก็สิมีข้าวเบื่อแน่แล้วก็สิมี
ลงไม้ใหม่ สุด
ใบยานาง
ใบ
พริกดิบบ่
พริกดิบ
ใบยานางแล้วก็พริกดิบ แต่อยู่ไทยก็สิบ่มีหรอกยานางเนาะส่วนมากมีแต่ใส่กะทิ
เอาจะนางลงหม้อเนาะพี่น้องแกงหน่อไม้
ก็สิมีตำแล้วก็
แล้วมันก็สิเผ็ดอยู่บ่
สิเอาน้ำใส่เนาะ
หึ
เฮ็ดแต่เบิ่ง
ตัวใส่ได้อยู่บ่
เขียวจริงครึ่งอยู่บัดนี้
เอาแม่บ่มีใช้ชิปลายหมากเนาะมี
น่าสิเผ็ดอยู่มั้งเนาะ
ได้กับ เฮ็ดใส่บัดนี้พี่น้อง
เฮ็ดใส่ หม้อพดจนก็จังใส่แต่ว่า มันเปื่อยนะฮะ
เฮ็ดนั่นแหละเอาเฮ็ดนั่นใส่ก่อน
ถ้ามัน ฮ้อนๆก่อนจังเอาใส่ปุ๊บบัดเดียว เติมน้ำจักหน่อย กลับมานามื้อเดียวก็แกงหน่อไม้ให้กินโลดนี่
อือหือ
อาหารพื้นบ้านนะแกงหน่อไม้
เอาถ้าลูกชายอยู่อะฉันก็แกงกินแน่เนาะเฮ้ย
อืม
แม่ต้นฮับคือแกงหน่อไม้
บ้านนอกเฮา
บ่มีดอกซีนดอกซีนงัวนะ
ใส่ ใส่ยาได้ใส่นะ
แกงหน่อไม้นี่แหละ
บ่ได้จังใช่
เฮ็ดนั่นแหละ
ใส่ผงชูรส
ผงนัวใส่
เป็นนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยก็บ่ใส่หน่อยก็แซ่บ
ใส่น้อยก็แซ่บน้อย
ใส่บดกระปุกพี่น้อง
หน่อย
<laughs> จังหน่อยสิว่าทำไมใส่เยอะจังอะเนาะ
ใส่หน่อยมันไม่อร่อย
บ่เยอะนะมันบ่แซ่บให้มันอร่อยติ
กะคนลาวมักกิน
ผงชู
ขาดบ่ได้คือผงนัวเนาะ
ใส่ได้น้ำ
ใส่อีก
ขาดบ่ได้กะ
คือเหม็นแป้งนัว ใส่
ผงนัว นี่พี่น้องอันนี้ก็คือแบบ เตาเขาเองเนาะกะสีขุดเอาแบบนี้แหละ
อยู่ทงไห่ทงนาติ
ขุดเอาใส่คันเทนาเนาะ
นา
เหมาะกันจักสิได้กินบ่ได้กินบางทีก็ค่อมบ่จ้ะ
อยู่สวนมังโม่ไว้ใช่ไหม
กินอยู่สวนมันนี่
จังเฮาได้ที่แกงหน่อไม้
บ่ได้ขึ้นไปเทิงเถียงคือแกงหน่อไม้กับที่ขาดบ่ได้คือหมักพริกเนาะลูกโดด กินได้โหลดดอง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 
ลูกโลดลูกโลดลูกโลด
หมักพริกเนาะโอ้หมักยาวๆหน่อย ตรงนี้ใส่ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกนัวนี่ขาดบ่ได้
ใส่ปลาแดกนัวเด้อพี่น้องเอ้ยแกงแซ่บๆ
พี่โอ้กำลังสิพดวุยวุยวุยจังซี่
วันนี้ก็ใส่ปลาแดก
กินข้าวเที่ยงแกงหน่อไม้มื้อนี้
ใส่ลายแซ่บลาย
ใส่ได้ก็เค็มได้บ่ได้แซ่บได้
บ่เค็มใส่บัดนี้ก็ใส่ผักอื้อเด้อพี่น้อง
ยอดมือตบมือใส่มัน ครับ ตรงสิแซ่บแท้
แดงดอก
พดอุ้ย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 อยู่ บ่แซ่บนี่โอ้ยพอเตะปากพุ่นเนาะ <laughs>
บ่แซ่บบัดหน้าข่อยก็บ่แกงพี่น้องเอ้ย
ย่องเอาเนาะเพิ่นแกงให้สู่กิน
พี่น้องมันสร้างเก่าได้
สูตรเก่าบ่
สูตรเก่าจักแล้วมาเบิ่งเอาติ
ย่านแต่หม้อแหน่สิ คอมก่อนนี่
บ่ย่านก็ไล่ข่อยจับอยู่
ย่านแต่หม้อได้คอมก่อนยังบ่ได้กินได้นี่
อย่าเฮ้ยน้ำนะใส่อีกบ่ เอามาซะ
โอ้ยตุ้ยเอ้ยนี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็
น้อง ผักกับ
แกงเรียบร้อยเลยสิมี4ถ้วยพุ่นน่ะ ก็กินได้หลายคนเบิด
กินหลายคนเนาะ
กินหลายคนเบิด
ว่า
เก่า
ทีมงานบ้านนาเด้อหน้าสูงเนี่ยหลายคน
งานเก่า
แกงหน่อไม้ตอนเว้นตอนเที่ยงมื้อนี้
กินที่ได้มันกิน
เดี๋ยวพ่อเจ้า บอกว่ามันเอามากินเนาะ
สบายดีพี่น้องมากินแกงหน่อไม้อีกเทื่อ
เอาสบายดีไหมพี่คะ
สบายดีอีกเทื่อกินแกงหน่อไม้ตอนเว้นมื้อนี้
นี่แกค่ะ
น้ำมันบีบน้ำมันเน่า
มาแต่
ใส่เกลือ
บ้านเจ้พนดาเพิ่นกะแกงหน่อไม้สิกินได้
แล้วก็น้ำผึ้งใช้น้ำเลย
น้ำเผงเอาใช่ไหม
ใส่แก้ว มันเศร้าเลย
หาแม่แก้เจ้าพ่อมันเสียหมากน้ำกันแล้วหันน่ะ
มันกินไม่ได้
จัง
ไข่บัดเจ็บคออยู่แล้ว
วาง
น้ำผึ้งใช้น้ำ
ไม่จะกินเว้ย
รวมรัง
หมดแล้ว
อ้าวจางไปให้แล้วนะ
เพิ่งถึงของกันแล้ว
ตอนนั้นก็มันก็มีจาน
แซ่บอยู่แซ่บทำนี่แหละ
แซ่บจะมีแล้วกับเนาะแม่พี่น้อง
แบบนี้แหละแกงไม้
แซ่บพี่น้องแกงหน่อไม้ตอนเว้นมื้อนี้
มันไม่รักสิเด้อ ก็แซ่ทันไม้แหล้ว
เจ็บคอผลนะเจ็บคอคอยกินไม่ได้
มันบาดได้
โคบาทนะ
บ่มันบ่แซ่บบ่ได้เจ้ากินเลยเนี่ย
ใส่
เอาไปสบายเจ็บคออย่างแล้วเด้มันเขาเนาะ
น้ำผึ้งแน่เกลือแน่
แกงหน่อไม้กับมะเขืออ่อนพี่น้อง
ก้อยหอยก็มีนี่
ก้อยหอยพ่อมมา สู้กันกินกับแกงหน่อไม้
เรียกบัว อืม
แกงหน่อไม้ก็ใส่ผักคะติ
มันไม่ใช่ข้าว ทีมงานเก่าเห็นบ่
ตะกี้ว่าสิแว่ ตลาดลงว่าจักสิซื้อหยังวะ เออแว่
ไปว่าบ้าน
มาหยังสิทอง
ฮะ
บ้านจะไปว่าบ้าน
บ้านยังของหมู่ถามกูด้วยกูจัก
เวินคูน
เบิ้นคุณ
เพิ่นที่ อยู่สิเว้ย
ภาคบ้านภาคอะไร ภาค คนภาคอะไร
นั่งรถ
ไปจะบ่จะวันพระ
นั่งได้ไหมจ๊ะ
ใครสิใครกับบ้าน30 นาทีเป็นหอดงอนไปจัก
นำทางอย่างไม่ไปดิ
แม่น
ไป
ทางอย่างมันท่าได้บ่
อำเภอมันก็อำเภอยังบอก
ไปกับ
ว่า
ไม่ได้ไกลนะจาก
ปลาส้มพ่อ
เดี๋ยวพ่อ
ภาคไป
ของแม่บอกไปครับ
กูเอ้ยเฮ้ย น้ำผึ้ง
ตักที่เห็นเลย
อ่ะ
ทำมากินได้ก็
น้ำแมวปูใส่ บีบมะนาวใส่
หนุ่มหน้าใช่เกลือใช่
อืม
เราจะมากินเนื่องเช้าเลย
น้ำผง
ไม่ได้เราบอกเราอ่ะ
อ่าพอเจ้ากินเช้าได้
เราบอกเราโป้ไปเลย
บอกมาเลย
อ้าวเห็นบ่เราโป้เราโป้อ่ะ
มีพักนี่กะ
ข้างนอก
มกอยู่
พักนอก
บอกว่า
เตรียมแกงหน่อไม้
มันจะบอกว่า
ครับเอาเห็นด้วยตะกี้
มองไม่เห็น
มันจะหมักเห็นนะ ว่าเราเมื่อวางหลับแล้วเจ้า
บองไม่ได้ไล่หางโป้อ่ะตะกี้เป็น
มาแม่มามามากินแกงหน่อไม้นี่
มาเอิ้นป้าป้า
อีกบ่เก่งไหมนะมาถามแม่กูจะไป
ฮะ
มาท้าชอนนะ
<laughs>
กินเร็วอยากดู
อยากมาแล้ว
อยากกับมานะ
เห็นไว้นายเต้
เออน้ำตัว
พุ่งอันละตาซี่ละ
ไป
เออจะบอกได้ยินบ่วะ
มาสิยืนได้ทางคนไทยนี่
แม่นแน่เนาะเขาเอาอยู่ คนถูกคนยากแบบนี้ไปให้เพิ่นเบิ่ง
มา คนทุกคนยากคนทุกคนยาก
แม่ไผนี่มาได้เหรอ
เออเอาถูกยากว่าสิดอกแม่ข่อยนี่แหล้ว
เราถูกง่ายเนาะ ถูกง่ายเหรอ
ตากเป็นหุ่นเรื่องว่าสิกะ
คนถูกคนยากวะ
ถูกง่ายบ่
เว้นห้องมาไปสอนได้ เว้ยตัวก็บ่คือ
บอกเขาชื่ออะไรกูใช่
อืม
เนาะ
เอามัว
ตาเว้นห้องว่าไปหาสอนได้วะเว้นเดียว
เขาก็ไม่มาหาบอก
นั่งเสียงว่า
ทำอะไรนู่นบ่ไปตอนนี้
นะเขาเออ
ตอนนี้ต้องไปเนี่ย
บ่ได้เห็นหงอยู่หาบ่เห็นคักปานใด
ฮ่าฮ่าฮ่า
มัวบ่
เห็นมาเฮ้ย
ใส่แว่นนะ
บ่ไล่
นุ่มยากกินผัก
ชาบัว ชาบัวล่ะ
ผักกับอันนี้นะ
มันจะพักกับ
ผักบ้งผักโหนก
ผักแวนบ่
ผักเวน ผักเกลือ
มะเขือมะแตงบ่
มีแต่พักเนาะ
มีบัตถุกอย่าง มีทุกผัก
บ้านเจ้าข่อยว่าหากิน
กินข้าวเพื่อกินว่าผักอันนี้นะ
กินกันอะไรเนาะ
บ้านเจ้าเอิ้นพักสั่งบอกเพิ่นว่า
สิมีผักบ้งแล้วก็ผักเวน มีแต่ผักธรรมชาตินะ
เพิ่นก็ผักบงผักแวนเพิ่นก็กินคือกันเนาะ
เออผักธรรมชาติ
เพิ่นก็
แม่น
ผักปลอดสารพิษ
ตาม
ไปนี่เพิ่นห้องมึงจะไปอีกนะ
ธรรมชาตินี่ฮะ
ไปว่ามึงจะไปนี่
เจ้า
เออ
บางทีก็เหมือนเลย
อยู่โรงพยาบาลเจ้าสิ
ได้ปะ
แบบนั้นเนาะฮะ
ว่านี่ไร ว่านี่ไร
เจ้าสิเวนล่ะ
ฟังเผาสวนแล้วคนขายของงู
เอาเข้าตัวจริงๆเมื่อกับเมื่อบุญ <coughs> บุญบ้านเพิ่นเด้
จะหน่อยนี่เมื่อหกคำนี่กะ
ถึงได้บุญบ้านเลย
อันนั้น
12
เออ
อันนั้นเคยเป็นว่าเท่าไหร่นะก็
แห่
ส่งหนัก
ป้า
ฮะ
พอมาบวช
ตรงหน้าบ่ตรงคือว่าสิเด็ดเนาะเฮ้ย
เออ หนักมาบวช
อยู่ใช่นะ
บ้านเฮามือหกคำให้ชาวลาเบี้ยชาวลางาน
ไม่ หายสระเรียกสระงานเมื่อ
นางมาบวชบ้านแล้วมาบวชนาง เอามาใช่ไหม
จักบ่ได้ยินเนาะปู่
มันจักทางจักชนกันเนาะจ้ะ
เอาแก้วเคยนึง งูป่าใช่ไหมบอกคือบ่มีได้กุ้ง
บ้านพี่บอกบ้านเนี่ยโอ้
ยังถืออยู่เลยนี่นะทำลายคนได้
คิ้วน่ะ
อันว่าบ้านน้อยนะแต่ว่า
เลยตู้เว้ย
งูมาอยู่ในนี่นะไม่ได้ถึง
พวก
พี่น้อง
ชีวิตเลยนี่นะ
ว่า
เนี่ยพี่น้องว่าทำลายคน
บ้านโพน้อย
อันนี้แหละกูสอนน้องมึงแล้วนี่นะเห็นบ่ สอนน้องมึงแล้วนี่นะ
แล้วเพิ่นสิมาบวชอยู่บ้านเฮาบ่บ้านทุ่งน้อยบ่
กินได้คน
กินได้คนตอนเที่ยง
บ้านเฮาบ่
เจ้ามันยังทัก
กับสีแซ่บๆแน่เนาะ
มันยังทักเหรอ
ใส่ไม่แล้ว
เชื่ออยู่
มาบวช
เดี๋ยวไม่
ยังว่าเพิ่นให้เอายังว่า
เอาใส่ปลา
เฮ่เฮ่ยังนี้
เฮ
เฮ้
้
เฮ้
ป้อนบาทป้อนยังป้อน บาทนะ
เฮิงมาได้นะ
หกคำ
หกคำทำไมหกคำ เอา
เพิ่นเลยมาบวชอยู่บ้านเฮามันใกล้อันนี้นะ
ได้กินเรื่องไหม
แต่พอนั่นน่ะ
มันยายังกินไหม
เพิ่นเลยบวชอยู่บ้าน เพิ่นลงว่าใช้คือจำพอนี่
แล้วก็กินบะถั่วเยอะ
พักเนาะ
โอ้ยนี่แกเนี่ยกินเบิดก้อนน่ะบักลายพี่ย่าเรา
เอาเอ้ยเนาะ
ได้ ถึงได้เบยได้
เออก็ติดจุดแล้ว
ถึงได้เบยได้แบบนี้
หน่อยชิ้นเจ็ดมันเอาห่างกับกินกับมะขาม ตอนไปโคจะนั่งถึงตัวท่านได้กินได้ไหมเอ้ย
โอ้ยสุดไปสุด
กินได้บ่เลย
โอเคกับพี่น้องสักภาพบรรยากาศไว้ซ้ำไม่ได้มันนี้กินข้าวเที่ยงซื้อเนาะ
กินแล้วก็ไปถูกนัวเนาะ
ก็สบายดีพี่น้อง <coughs>